รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
Oh, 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 yeah, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
สวัสดีครับ ยกบ้าน
และสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องเจมส์นะคะสวัสดีค่ะน้องเจั
ครับสวัสดีครับพี่ทิพย์คร บ
มส์ เจมส์เดี๋ยวก่อนเอาอะไรมาพกมาเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
จะเข้ารายการแล้ว
โหวันนี้ วันนี้นี่ผมมาเนี่ยผมนอกจากจะมาทำรายการแล้วเนี่ยผมจะมาจีบสาวด้วยครับ
เออ เจมส์แต่จะมีลูกมีเมียแล้วนะแบบนั้นมันไม่ดีป่ะเออ
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรผมขออนุญาตภรรยาที่บ้านแล้วบอกว่าจีบได้เต็มที่เลย
นี่อะไรเนี่ยแล้วเอาอะไรจะมาจีบสาวเนี่ย
ของจีบสาวของผมเหรอนี่ผมคัดสรรมาอย่างดีเลยนะฮะ
เออ ไหนแหวนเพชรทับทิมมรกต
อย่างที่พี่พูดเนี่ย
อืม
ไม่ถูกใจกับสาวของผม
เหรอ
มันต้องอย่างนี้พี่มันต้องอย่างนี้
โอ๊ย
มันต้องอย่างนี
เจม้ เจมนี่มันสาวที่ไหนเขาจะชอบไม่มีหรอกเจมของแบบเนี้ยของแบบเนี้ย
กินของผมทำไมล่ะผมจะไปจีบสาวจีบสาว แน่นอนเมื่อกี้พี่พูดถึงเด็กใช่ป่ะ
อืม
บ้านหลังนี้เขามีลูกสาวคนหนึ่งครับน่ารักมากผมจะมาจีบลูกสาวเขา
นี่จะมาจีบให้ลูกชายเหรอ
ใช่ก่อน
คิดการไกลพี่จะบอกให้ว่าเห็นคุณพ่อเขาอะหน้าตาใจดีแบบนั้นนะห่วงลูกสาวนะ
จริงเหรอพี่
ก็ใช่สิ
ผมบอกเลยว่าเรื่องของพ่อตาเนี่ยสบายมากบ้านนี้ดุใช่ป่ะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
นี่ผ่านมาหมดแล้วเลยใช่ไหม
ผมผ่านมาตั้งหลายพ่อตาแล้วครับพี่
แล้วเป็นยังไงโอ้โหจัดการเรียบ
โดนตีตายตั้งแต่พ่อตาแรกตายตั้งแต่พ่อตาแรกแล้วครับ
ไฟเขียว แล้วนี่จะรอดเหรอเนี่ย
ก็ลองดู
จะลองดูก็ได้นะ
ครับ
โรงพยาบาลแถวนี้อยู่ไม่ค่อยไกลอ่ะก็พอได้อ่ะ
เออ ถ้างั้นไม่จีบก็ได้ไม่จีบก็ได้พี่แค่รู้จักก็พอ
อืมลองดูมา เหรออ่ะเขาไปพบเลยไหม
ได้เลยครับ
อืมว่าแต่กินอีกชิ้นได้ไหม
พอพอเหอะพี่
เหรอ
ก็จะเป็นส่วนของห้องพระนะคะ แล้วก็เป็นแบบห้องนั่งอ่านหนังสือสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย นี่ห้องลูก้สาวค่ะ
โอ ย
น้องอลิส ห้องของเทเลนในอ้นาคต
โอ
นี่ยังไม่มีใครเคยมาเห็นห้องนอนเรานะ
ห้องนอน นี
โอ้โห
ฮัลโหล
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไรทำไร
อืม
ก็นั่งดูไอจีรอเพื่อนนี่แหละอ่ะ
อ๋อ นี่เลย
อืม
ฮะ
มุมนี้เป็นมุมอะไร
มุม
<laughs> คือคำถาม
ก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยด้วยขนาดของโต๊ะอะนะ มันก็ทำได้หลายอย่างเออ
เออ เล่นหมากรุกใช่ไหม
มัน ครับผม
<laughs> มาตรงนี้จะเป็นมุมนั่งแบบว่าป้อนข้าวลูกกินข้าวนั่งปั๊มนมอะไรบ้างเนี่ยผ้าคลุมนมยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
อืม อ๋อนี่คือพูดง่ายๆคือเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆของครอบครัว
เออ ใช่ มันก็เปิดโล่งไงแบบทำอาหารเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะดูทีวีไปอะไรอย่างเงี้ยหนังเล่นมือถือกินข้าวอะไรได้หมด
อืม
ดูกล้วยหลังบ้านดูข้างบ้านอะไรไป
เออ
อยากว่าแต่บ้านใหญ่โตมากนะมาสองสัปดาห์เนี่ยอยู่คนเดียวเลยเหรอสรุปสามีกับลูกเนี่ยมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเมา
อยู่อยู่แต่เราก็อยู่กันตามวันนะไงแล้วก็
อืม
อืม
ค่อยๆออกมา
อ๋อถึงถึงเวลาอยากจะให้ใครโผล่มาก็เขาก็จะออกมาด้วย
อ๋อ
ไม่ใจอยู่นี่แหละแต่ว่าลูกลูก
เออ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
ลูกกำลังมา
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ใครอะครับใครอะครับอันนี้คนขับรถหรือว่าผู้จัดการครับ
ตอนแรกก็เป็นคนขับนั่นแหละค่ะแต่หลังๆก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งให้
ครับ โอ้
ไม่ใช่
นี่คือสามี
สามีคุณบ๊อบบี้
เออ
คุณบ๊อบบี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช
ดีครับ
นี่เธอ่เห็นเขาหน้าใจดีแบบนี้เนี่ยอย่าไปกวนเขานะเขามีอะไรนะหย่งชุนอะไรนะ
ทำไมอะ ศิลปะป้องกันตัว
อะไรเนี่ย
เออ
ยงชุนอะไรอย่างงี้หรอแฟน
เออ
ครับ
สวยก็ต้องมีแบบวิทยายุทธ
คือ
พูดดีอ่ะ
เออหรือว่าเอาวิทยายุทธนี้ไว้ใช้กับแฟนเวลาแฟนดื้อ
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่กล้าหรอกครับ
บ้าบ้านนี้คุยกันดี
หย่งชุนนี่คืออะไรเดี๋ยวขอขยายความหน่อยพี่บ๊อบ
คือหยงชุนคือเป็นศิลปะป้องกันตัวนะครับก็คือมาจากเมืองจีนโดยแม่ชีอู่เหมยเป็นคนคิดค้นวิชานี้ขึ้นมา
อื ม อ๋อ
ๆอืม
ก็คือจริงเป็นมวยผู้หญิงแหละครับเอาไว้มาป้องกันตัว
ใช่
สามารถสู้กับมวยแรงจากผู้ชายได้
จริง
เหรอ
โดยไม่ต้องออกแรงเยอะเลย
เหรอ
ลิซ่าลิซ่าทำได้ไหม
ใช่
ได้ครับ
เคยไปเรียนแต่ว่าแบบจำไม่ได้มันต้องมันต้องฝึกแบบคือฝึกจนร่างกายเรามันคุ้นชินกับคือสามารถที่ว่าคนต่อสู้เข้ามาแบบเนี้ยเราสามารถตอบได้อัตโนมัติ
เออ เพราะว่าเจมเนี่ยเขาพูดแต่แรกแล้วเขาจะมาจีบลูกสาวบ๊อบเขาจะมาจีบลูกสาวบ๊อบอ่ะ
อ๋อ
เออบ๊อบ
เอา
จีบ
ว่าเรา
งี้นะ
ไปให้ลูกเขานะ
ควรจะแสดง หย่งชุนอะไรให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่เก่งยงชุนเพราะผมเองเนี่ยเป็นนักเลงแบบต่อยตีมาก่อน
อ่ะ
อ๋อ
โอ
ให้พี่
ครับ
้
ให้พี่บ๊อบสอนผมหน่อยสมมุติ
เออ
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดผมเป็นผู้ก่อการร้ายหรือว่าผมจะเป็นแบบคนที่จะมาจีบลูกสาวพี่
คนร้าย เออ
เออ
ครับ
เชิญ
อ่ะที่รัก
คุณ
เลยค่ะ
มา
พ่อจะต้องปกป้องลูกสาวยัง
มาอ่ะ
มา
ไง ชกปุ๊บเรื่องกระจอกการเหวี่ยงปุ๊บ
ฮะ
หลับหลับไปแล้วหลับไปแล้ว
เอ้ย
ฮะ
ไม่เอาแต่จริงๆดิอย่าแบบอย่าแบบเอออย่างเงี้ย
อ่ะ
คุณเมื่อกี้คุณผู้ชมการสัมผัสกล้ามเนื้อถ้าเกิดคนที่มันเป็นศิลปะป้องกันตัวจริงๆอ่ะกล้ามเนื้อเขาจะแข็งแรงจังหวะที่ผมเข้าไปเมื่อกี้แล้วพี่ก็
เออ
อือฮึ
สาธิตให้ดูอะช้าๆนะครับปุ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย
เข้าไปแล้วครับ
จริงเหรอบ๊อบมันดูแบบเบาๆมากเลยนะเบามากเลยนะ
อันนี้ต่อยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดผมชกอย่างนี้ครับ
การอย่างนี้ก็ได้การออกมาอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ก็ได้มีสองแบบ
อืม อืม
เจ๊บอกว่าพูดจริง
อืม
โอ้
แสดงแสดงว่าแขนต้องแข็งแรงมาก
ก็จริง
กล้ามเนื้อ
จริงๆคือหลักการง่ายๆครับคือเขาเรียกว่าไงเวลาคนต่อยเนี่ยมันต้องเกร็งแขนถูกไหมครับ
อืมอืม
เกร็งกับเกร็งอ่ะต่างคนก็ต่างเจ็บแต่จริงๆถ้าเกิดคนที่ต่อยเกร็งมาแล้วเราไม่ต้องใช้แรงเราแค่บ่อยๆเบาๆปล่อยแบบธรรมชาติไปอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห
มันเราก็จะไม่เจ็บแต่คนที่เกร็งมาจะเจ็บ
เจ็บ
เหมือนเราเอาแรงเขาอะยืมแรงเขามาใช้เออเพราะฉะนั้นผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราถ้าเกิดเรียน
ใช่ใช่นี่คือหลักการของมวยครับ
ทำได้เหรอ
นะทำได้
แล้วเวลาแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วแบบภรรยาเข้ามากระโดดกอดเราเคยหย่งชุนใส่เขาไหม
อืม อืม ไม่สิคะเพราะมันเป็นมันเป็นความรักนะมันไม่
เออ อ๋อ
เออมันลืมตัวไงมีไหมลืมตัว
ได้เป็นความร้ายนะเออ
มีไหมมีไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีครับมี
ไม่มี
แต่เขาจะชอบมาซ้อมกับเรา
แต่ว่า สอนจะแบบ
แบบที่รักที่รักลองต่อยดิอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้
อ่า
อืม
ฝึกว่าเออต้องยังไงแล้วเขาก็สอนเราด้วย
แล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายทอดกลับอะไรไปไปมา
อ่
ใช่
ให้เรารู้เท
า
มันมีศิลปะป้องกันตัวเยอะแยะมากมายครับมีมวยไทยนู่นทำไมสนใจหยงชุนนะ
คนิคป้องกันตัว คือมวยหยงชุนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อที่สนใจเพราะว่ามวยไทยโอเคเราก็ชอบนะแล้วก็เราเปิดยิมด้วยเราทำยิมเราก็มีมวยไทย
เอาเหรอ
ใช่แต่เนื่องจากมวยไทยเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงอายุเกินเลขสามห้าขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร
อันตราย
ฝึก
มัน
ใช่ไหม
ยากอะไรเงี้ย
มันต้อง
จะไปเตะ
เหรอ
ใช้แรงเยอะนะ
กระสอบ โบกโบกกระดูกเราก็ก็เลยแบบโอเค
แต่ว่านี่อายุเยอะก็เล่นได้
ใช่แล้วก็อายุยังได้ก็เลยมามองว่าโอเคมวยหยงชุนเนี่ยเป็นมวยที่ป้องกันตัว ได้จริงๆหมายความว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเรามวยหยงชุนเนี่ยเน้นไปที่จุดอ่อนของผู้คู่ต่อสู้เลยอย่างเดียวก็คือจบไว
อืม
อืม
แล้วก็ไปเลย
เหมือนแบบไอ
อืม
จบจบไวไป
คิโดอะไรอย่างเงี้ย
จบไวจบไวไม่ต้องเรียนนานไงเออแป๊บเดียวก็จบละ
เลย อ๋อ เฮ้ยชุดชุดชุด
เน่
เป็นจริงว่ะเอ้ยโอ้
ฝากฝากฝากโปรโมทด้วยได้ไหมแบงคอกวิงชุนเข้าไปดู
ฮะ แบงคอกวิงชุนอยู่ตรงไหนครับ
อยู่
อยู่ตรงลาซานซอยสิบเจ็ดครับ
เออผมต้องไปเรียนแล้วล่ะครับ
เออ ดูทำหลายอย่างมากเลย
ดีดีนะ
ครับ
อ่ะบ๊อบคือตอนนี้บ๊อบทำอะไรบ้างอะจ๊ะ
อ่ะ
ก็คือหลักๆเลยก็เอ่อทำธุรกิจนำเข้าสารเคมีก็คือ
อืม ฮะ
อ่า raw material ซะส่วนใหญ่
พี่เคยพี่เคยชกพนักงานของบริษัทพี่ป่ะครับ
ไม่ไม่มี ไม่มี
เอาไว้
เจ็บ
ครับ
ป้องกันตัว
จริง
ป้องกันตัว
เอาป้องกันตัว
เออ
เท่านั้นเองครับ
ทำเคมี
อืมแล้วก็ทำค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ทำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนำเข้าพวก body care เราเป็นตัวแทนจากเอ่อยุโรปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็จะเราผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ
อื
นะ
ืม
ม
ยี่ห้อโดบินหมี่
ทำเยอะมากเลยพี่
อ่าโอ
ครับผม
้
รักงานหรือร้อนเงินครับรักงานหรือร้อนเงินครับ
น่าจะเป็นอย่างหลักนะคะ
อ๋อคิดจะพักคิดถึงค่าเทอม
คิดถึงภาระเอ
เ
เออ
อ
ออ
ครับ
คุยเรื่องงานเนี่ยอ่ะคุยแต่อยากรู้เรื่องความรัก
ค่ะ
เงียบเงียบเรียบร้อยแบบนี้ก็บอกโอ๊ยสมัยก่อนก็ไม่ธรรมดาหรออะไรยังไง
สมัยบ๊อบไปเหรอเขาเที่ยวตามภาษาผู้ชายแหละแบบเที่ยวกับเพื่อน
ก็มีเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับก็เที่ยว
เจ็ดวันเที่ยวกี่วัน
สี่วันครับสี่วันครับ
โอ้โห
อุ้ย
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆ ของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
เอส เอ็ม อี Startup สตาร์ทตามรอยพ่อจากธนาคารออมสิน
ในยุคสมัยของสังคมปัจจุบันที่ผู้คนในสังคมต้องทำงานแข่งกับเวลาทำให้หลายคนละเลยในการใส่ใจสุขภาพค่ะ แต่ปัญหานั้นจะหมดไป ถ้าอาหารสุขภาพจะมาในรูปแบบที่รับประทานง่าย และรสชาติอร่อย ทั้งยังมีคุณค่าสารอาหารที่ครบถ้วนอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ผมอัครราสอนผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและ Co-founder บริษัท White Choice ประเทศไทยจำกัดครับ
ผมวัชรินทร์จตุชัย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและ Co-founder ของบริษัท White Choice ครับ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัวโยเกิร์ตและก็ตัวกราโนล่านะครับ ซึ่งนำมาจับผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็คือพร้อมรับประทานเลย
เอเกนโยเกิร์ตกราโนล่านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่เกี่ยวกับเรื่องของ Healthy Food นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับคนดูแลสุขภาพกันอย่างมากนะครับก็ต้องหาอาหารต่างๆนะครับที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ต่างๆ ตัวนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น all in one อยู่ในข้างใน
คือบริษัทของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมมาก เราจะมีการใช้ระบบที่เรียกว่านวัตกรรมแบบ horizontal นะครับแบบเป็นแบบแนวราบเลย นอกจากนั้นก็คือว่าจะใช้หลักพวก easy marketing ด้วยก็คือว่าทำให้สิ่งที่ยากๆกลายเป็นสิ่งที่ง่ายๆ
วันที่เราประสบปัญหามืดแปดด้านนะครับวันนี้ธนาคารออมสินก็ให้แสงสว่างกับเราให้เงินทุนเรานะครับเพิ่มมากขึ้นกับสินเชื่อวงเงินเบิกเกินบัญชี เอส เอ็ม อี Startup นะครับต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินอย่างมากครับผม
ถึงเวลาแล้วนะคะที่คนรุ่นใหม่จะต้องหันมาใส่ใจสุขภาพกันให้มากยิ่งขึ้น ธุรกิจที่ใส่ใจสุขภาพแบบนี้ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนกับความคิดที่น่าสนใจของคุณเสมอค่ะ สนใจสอบถามตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ